ในโลกนี้ทุกคนมีเหตุการณ์คล้ายกัน แต่ตีความไม่เหมือนกัน บางคนล้มเหลวครั้งเดียวและหมดหวัง แต่อีกคนกลับใช้ความล้มเหลวนั้นเป็นบันไดก้าวต่อไป อะไรที่ต่างกัน มุมมองเท่านั้นเอง มุมมองที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ คือกรอบความคิดที่บอกเราว่า สิ่งนี้ดีหรือไม่ดี เราทำได้หรือไม่ได้ ชีวิตเราควรเป็นแบบไหน และสิ่งที่น่าทึ่งคือ กรอบความคิดนี้เปลี่ยนได้ทันทีถ้าเรายอมเปิดใจ ยกตัวอย่างง่ายๆ บางคนเจองานหนัก มองว่า นี่มันทรมาน ทำไมฉันต้องเจออะไรแบบนี้ ชีวิตรู้สึกกดดัน น่าเบื่อ หมดพลัง แต่บางคนมองว่า นี่คือการฝึกฝนเพื่อให้ฉันแกร่งขึ้น เรียนรู้มากขึ้น เขามีพลังทำได้ดีขึ้น เติบโตเร็วขึ้น ทั้งที่งานเดียวกัน สถานการณ์เดียวกัน หรือแม้กระทั่งการผิดหวังจากคนรัก บางคนจมอยู่กับความเจ็บปวด รู้สึกว่าโลกพัง แต่บางคนกลับใช้ช่วงเวลานั้นกลับมารักตัวเองมากขึ้น เริ่มดูแลสุขภาพ พัฒนางาน สร้างธุรกิจ เจ็บเท่ากัน แต่ผลลัพธ์คนละทาง เพราะมุมมองไม่เหมือนกัน สิ่งที่เปลี่ยนทันที เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง ความเครียดลดลง คุณเริ่มเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็นมาก่อน คุณเริ่มกล้าลงมือทำ คุณมีพลังงานในการใช้ชีวิต คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา เพราะจิตใจคุณเปิดรับมากขึ้น ตัวอย่างจากคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก โทมัส เอดิสัน ถูกครูบอกว่าโง่ เรียนไม่ได้ มองว่า แค่ครูไม่เข้าใจวิธีคิดของฉัน เลยกลับบ้านมาเรียนเอง จนกลายเป็นนักประดิษฐ์ระดับโลก J.K. Rowling เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนชีวิตตกต่ำสุด ไม่มีเงิน ไม่มีงาน แต่เธอมองว่า นี่คือโอกาสที่จะทำสิ่งที่อยากทำมานาน วันนี้กลายเป็นมหาเศรษฐี ในความเป็นจริง สิ่งที่คุณเจออาจไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แค่คุณเปลี่ยน วิธีที่คุณมองมัน ทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไปทันที ราวกับคุณได้ชีวิตใหม่ คุณเลือกมองโลกแบบไหน โลกก็จะตอบกลับคุณแบบนั้น ถ้าคุณมองว่าชีวิตยาก ชีวิตก็จะส่งปัญหามาให้คุณมากขึ้น แต่ถ้าคุณมองว่าทุกอย่างคือบทเรียน ทุกๆปัญหาก็กลายเป็นครูของคุณ จงถามตัวเองในทุกปัญหา ว่า ถ้าเรามองสิ่งนี้แบบใหม่ เราจะเห็นอะไรดีๆ บ้าง การเปลี่ยนมุมมองไม่ได้แปลว่าหลอกตัวเอง แต่มันคือการปลดล็อกพลังของคุณที่ซ่อนอยู่ มันคือการยอมเป็นผู้นำชีวิตตัวเอง ไม่ปล่อยให้โชคชะตาควบคุม สุดท้ายนี้จำไว้ว่าชีวิตเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะคนอื่นเปลี่ยน แต่มันเปลี่ยนเมื่อเราเลือกมองแบบใหม่ แค่เปลี่ยนมุมมอง ชีวิตก็เปลี่ยนทันที ลองเริ่มวันนี้ แล้วคุณจะตกใจว่าชีวิตมีพลังขนาดไหน ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลย
มุมมองเป็นตัวแปรที่เปลี่ยนชีวิตได้ แม้ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ชีวิตบางคนไม่เคยมีเงินมากขึ้นเลย แต่เขากลับรู้สึกว่ามีมากพอ และเต็มเปี่ยมด้วยความสุข ในขณะที่บางคนมีเงินหลักล้าน กลับรู้สึกขาดแคลนตลอดเวลา ต่างกันตรงไหน ไม่ใช่ยอดเงินในบัญชี แต่คือมุมมองต่อ พอ กับ ไม่พอ ความเจ็บปวดไม่ใช่ศัตรู ถ้ามองให้เป็นบทเรียน หลายคนเกลียดความล้มเหลว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองจาก ล้มเหลว เท่ากับจบ มาเป็น ล้มเหลว เท่ากับเริ่มเรียนรู้ ทุกครั้งที่ล้ม จะกลายเป็นแรงผลัก มากกว่าแรงฉุด ล้มแล้วลุกอย่างคนเข้าใจโลก ดีกว่าล้มแล้วจมกับความกลัวตลอดชีวิต การเปลี่ยนมุมมอง เท่ากับการควบคุมพลังชีวิตกลับมาไว้ในมือ ถ้าคุณมองว่า เจ้านายไม่เห็นคุณค่าเรา คุณจะรู้สึกแย่ โทษเขา และไร้อำนาจ แต่ถ้าคุณมองว่า นี่คือสัญญาณว่าเราควรเริ่มสร้างคุณค่าของตัวเอง ให้คนอื่นเห็นมากกว่านี้ ทันทีที่เปลี่ยนมุมมอง คุณจะรู้สึกมีพลัง และเริ่มลงมือทำสิ่งที่ดีขึ้น คุณจะไม่รอให้คนอื่นมองเห็นคุณค่าคุณ คุณจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง โลกนี้ไม่มีอะไรเป็นบวกหรือลบจนกว่าคุณจะตีความมันคำว่าล้มเหลวสำหรับบางคนเท่ากับจบ แต่สำหรับอีกคนเท่ากับจุดเริ่มต้นใหม่ การถูกปฏิเสธสำหรับบางคนเท่ากับความอับอาย แต่สำหรับคนที่มองลึก คือโอกาสกลับไปปรับปรุงแล้วกลับมาใหม่ แบบแกร่งขึ้นกว่าเดิม ลองคิดเล่น ๆ ว่า สิ่งที่คุณกลัวที่สุดตอนนี้ มันอาจเป็นสิ่งที่ดันชีวิตคุณ สู่จุดสูงสุดก็ได้ ถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองทัน ตัวอย่างจริงจากชีวิตประจำวันที่เปลี่ยนได้ ด้วยมุมมอง รถติดมาก น่าเบื่อ หงุดหงิด เปลี่ยนเป็น นี่คือช่วงเวลาที่ฉันจะฟังพอดแคสต์ สร้างแรงบันดาลใจ หรือเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ทำงานหนักแต่ไม่เห็นผล ท้อแท้ เปลี่ยนเป็น ตอนนี้คือช่วงสะสมพลัง ยิ่งอดทนได้นานเท่าไหร่ ผลลัพธ์จะยิ่งใหญ่มากเท่านั้น คนรอบข้างไม่สนับสนุน เหงา โดดเดี่ยว เปลี่ยนเป็น นี่คือบททดสอบก่อนที่ฉันจะกลายเป็นคนที่ยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง ทำไมมุมมองถึงเปลี่ยนชีวิตได้ทันที เพราะสิ่งที่เราคิด ส่งผลต่อความรู้สึก ความรู้สึก ส่งผลต่อการกระทำ การกระทำสร้างผลลัพธ์ แค่คุณเปลี่ยนความคิดในหัว พฤติกรรมจะเปลี่ยน แล้วชีวิตจะเปลี่ยนตาม ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเช้านี้ คุณตื่นมาคิดว่า วันนี้ต้องหนักแน่เลย คุณจะรู้สึกเหนื่อยทันที โดยยังไม่ได้ทำอะไร แต่ถ้าคุณตื่นมาแล้วคิดว่า วันนี้ฉันจะจัดการทุกอย่างให้ได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน สมองจะปล่อยสาร ที่ทำให้คุณรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นทันที คนที่เปลี่ยนมุมมองได้ไว คือคนที่ปรับตัวเร็ว และอยู่รอดเสมอ ในโลกยุคนี้ที่เปลี่ยนเร็ว สิ่งที่ตายก่อนเสมอคือ คนที่ยึดติดกับมุมมองเดิมๆ อย่าคิดว่าคนเก่งคือคนรู้ทุกอย่าง แต่คนเก่งจริงคือ คนที่พร้อมปรับมุมมองตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องธุรกิจ ความรัก การใช้ชีวิต หรือจิตใจตัวเอง มุมมองที่ดีไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีเกินจริง แต่คือการมองให้เห็นประโยชน์แม้ในเรื่องแย่ๆ ไม่ใช่ให้หลอกตัวเองว่า ทุกอย่างโอเค แต่ให้ถามว่า สิ่งนี้จะสอนอะไรฉัน ฉันจะโตจากเรื่องนี้ได้ยังไง ฉันควรปรับอะไร เพื่อไม่เจอแบบนี้อีก คนที่คิดแบบนี้จะโตเร็ว โตกว่า และโตอย่างมั่นคง สุดท้าย ชีวิตจะไม่มีวันเปลี่ยน ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนเลนส์ที่ใช้มองมัน ทุกคนมีแสงสว่างซ่อนอยู่ในชีวิตของตัวเอง แต่ถ้ายังใส่แว่นดำมอง ยังไงมันก็มืดอยู่ดี ลองถอดแว่นนั้นออก แล้วคุณจะเริ่มเห็นความงามที่ซ่อนอยู่ในทุกจุดของชีวิต วันนี้อาจเป็นวันที่ดีที่สุดของคุณได้เลย ถ้าคุณเลือกเปลี่ยนมุมมอง
มุมมองคือภาษาลับที่จิตใจใช้คุยกับโลก สิ่งที่คุณเรียกว่าชีวิตดีหรือชีวิตแย่ ไม่ได้ถูกกำหนดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถูกกำหนดจากความหมายที่คุณให้มัน ซึ่งก็คือมุมมองที่คุณใช้ตีความสองคนล้มเหลวพร้อมกันหนึ่งคนพูดว่า นี่คือจุดจบของฉัน อีกคนพูดว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของฉัน โลกภายนอกเหมือนกัน แต่โลกภายในต่างกันโดยสิ้นเชิง และโลกภายในนี่แหละ ที่กำหนดอนาคตของคุณ สมองของคุณมีฟิลเตอร์ที่เรียกว่า RAS มันคือระบบกรองข้อมูลที่ทำงานตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัว คุณจะเห็นเฉพาะสิ่งที่คุณให้ความสำคัญและเชื่อ ถ้าคุณเชื่อว่า โลกนี้ไม่แฟร์ สมองจะเลือกหาหลักฐานทุกวันมาเสริมว่าจริง แต่ถ้าคุณเชื่อว่า ทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่ สมองก็จะเริ่มกรองเหตุการณ์ต่างๆ แล้วหาช่องทางใหม่ๆ ให้คุณทันที นี่แหละคือพลังของมุมมอง มันไม่ใช่แค่คิดเล่นๆ แต่มันเปลี่ยนการรับรู้ของสมองจริง ๆ เปลี่ยนมุมมองเท่ากับเปลี่ยนแรงจูงใจ คนที่บ่นว่าไม่มีแรง จริง ๆ ไม่ได้ขาดพลัง แต่ขาดมุมมองใหม่ ที่ทำให้สิ่งนั้นน่าทำ ลองคิดดูว่าทำไมคนเราถึงเล่นเกมได้นานหลายชั่วโมง ทั้งที่ก็ใช้พลังเยอะ แต่กลับเหนื่อยนิดเดียวกับงานที่ต้องทำ คำตอบคือ มุมมองที่แตกต่าง เกมถูกมองว่าเป็นสิ่งท้าทาย น่าสนุก แต่งาน ถูกมองว่าเป็นภาระหน้าที่ น่าเบื่อ ให้เปลี่ยนคำที่ใช้ มุมมองจะเปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว คำที่คุณใช้พูดกับตัวเองในหัว มีอิทธิพลต่อมุมมองอย่างมหาศาล ลองสังเกตดู ฉันล้มเหลว ความรู้สึก หมดหวัง ฉันกำลังอยู่ในช่วงทดลอง ความรู้สึกมีโอกาสแก้ไข ชีวิตฉันซับซ้อน กดดัน ชีวิตฉันเต็มไปด้วยชั้นเรียนล้ำค่า เปิดใจ เปลี่ยนคำเดียว ความหมายเปลี่ยน มุมมองเปลี่ยน ชีวิตเปลี่ยน ความเชื่อเท่ากับแม่พิมพ์ของมุมมอง ถ้าคุณมองว่าคนรวยเอาเปรียบ คุณจะไม่อยากรวย ถ้าคุณมองว่าคนประสบความสำเร็จ คือต้องเสียสละทุกอย่าง คุณจะหลีกเลี่ยงความสำเร็จโดยไม่รู้ตัว เพราะมุมมองผูกกับความเชื่อแบบแน่นหนา ถ้าคุณไม่เปลี่ยนความเชื่อ มุมมองจะวนอยู่ในกรงเดิม เริ่มจากการตั้งคำถามกับความเชื่อ เช่น ใครเป็นคนสอนเราว่าความล้มเหลวคือความอับอาย จริงไหมที่ทุกคนต้องเหนื่อยกว่าจะสำเร็จ หรือมีทางอื่น แค่ถาม คุณจะเริ่มมองเห็นทางเลือกใหม่ ๆ ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน มุมมองคือเข็มทิศนำทางการตัดสินใจ ลองนึกถึงการตัดสินใจสำคัญในชีวิตที่ผ่านมา คุณเลือกเพราะกลัวหรือเพราะกล้า คุณหนีปัญหา หรือมองมันเป็นประตู ทุกการเลือกที่คุณเคยทำเกิดจากมุมมองขณะนั้น ถ้าคุณมองว่าชีวิตคือสนามรบ คุณจะสู้กับทุกอย่าง แต่ถ้าคุณมองว่าชีวิตคือเวทีเรียนรู้ คุณจะอยากเข้าใจและเติบโต เมื่อมุมมองเปลี่ยน ทางเลือกที่คุณเคยมองว่าเป็นไปไม่ได้ จะกลายเป็นทำไมไม่ลองดู ทุกสถานการณ์มีหลาย layer ของมุมมอง ลองใช้หลัก 3 ชั้นของการมองกับเหตุการณ์ใดก็ตาม 1. ชั้นแรก คือสิ่งที่คุณเห็นทันที เช่น เขาไม่ชอบฉัน 2. ชั้น 2 คือสิ่งที่คุณตีความ เช่น ฉันไม่ดีพอ 3. ชั้น 3 คือสิ่งที่อยู่ลึกกว่านั้น จริงๆ เขาอาจเครียด ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย คนส่วนใหญ่ติดอยู่แค่ชั้นแรกและ 2 แต่คนที่เข้าใจชีวิต มองให้ถึงชั้น 3 และนั่นคือจุดที่ความจริงกับอารมณ์แยกออกจากกัน คุณจะไม่ต้องเป็นเหยื่อของการคิดมากอีกต่อไป มุมมองไม่ได้เปลี่ยนด้วยตรรกะ แต่มักเปลี่ยนด้วยประสบการณ์ บางทีคุณอาจเคยรู้สึกแบบนี้ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองเท่าไหร่ก็ยังไม่เปลี่ยน ฟังคำสอนแรงบันดาลใจมากมาย แต่พอกลับไปอยู่ที่เดิมก็เหมือนเดิม เพราะตรรกะอย่างเดียวไม่พอ คุณต้องให้ตัวเองไปเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ มุมมองใหม่จะเกิดขึ้นในขณะที่คุณอยู่ในสถานการณ์จริง เช่น คุณกลัวการขาย จนวันหนึ่งคุณลองพูดกับลูกค้าจริงๆ แล้วเขายิ้มให้ มุมมองเปลี่ยน การขายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด คุณกลัวความผิดพลาด แต่พอพลาดแล้วก็ยังไม่ตาย มุมมองเปลี่ยน ฉันกล้าลองมากขึ้นเรื่อยๆ คุณต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองได้พิสูจน์ว่า มุมมองเดิมไม่ใช่ความจริงตลอดไป มุมมองเท่ากับอำนาจเหนืออารมณ์ อารมณ์ลบมักเกิดจากมุมมองที่ตีกรอบแคบ โกรธ มองว่าเขาทำร้ายฉันโดยตั้งใจ เศร้า มองว่าไม่มีใครเห็นค่าฉัน เครียด มองว่าฉันควบคุมอะไรไม่ได้เลย แต่ลองเปลี่ยนเลนส์ดู เขาอาจมีปัญหาของเขา ความโกรธลดลง วันนี้เขาอาจไม่เห็น แต่ฉันเห็นค่าตัวเองแล้ว ความเศร้าเบาลง ฉันควบคุมสิ่งที่ทำได้ อย่างน้อยเริ่มวันพรุ่งนี้ใหม่ ความเครียดคลายลง การเปลี่ยนมุมมอง เท่ากับการฝึกจิตแบบหนึ่ง มันไม่ใช่การคิดบวกหลอกตัวเอง แต่มันคือการฝึกตาในใจให้มองโอกาสท่ามกลางปัญหา เหมือนเวลาเรานั่งสมาธิ เราไม่ได้ทำให้โลกเงียบ แต่เราทำให้ใจเงียบพอที่จะได้ยินเสียงใหม่ๆ จากในตัวเราเอง มุมมองที่ดีจะค่อยๆโผล่มาเสมอ เมื่อใจเรานิ่งพอที่จะเห็น ปิดท้ายด้วยแนวคิดใหม่ มุมมองไม่ใช่สิ่งตายตัว แต่มันยืดหยุ่นไล้เหมือนกล้ามเนื้อ ฝึกมากแข็งแรงขึ้น เห็นไกลขึ้น คนที่เปลี่ยนมุมมองได้เร็วที่สุด คือคนที่เดินทางเร็วที่สุดในชีวิต ความมั่นใจไม่ได้มาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มาจากที่เรามองข้อบกพร่องว่าเป็นของธรรมดา อย่าให้มุมมองเก่า ล็อกชีวิตใหม่ของคุณเอาไว้ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ